สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องแบบฝึกหัดนะครับ สมการพาราโบลานะครับ เป็นแบบฝึกหัดสมการพาราโบลาตอนที่หนึ่ง เน้นเรื่องการหาจุดโฟกัส จุดยอด แล้วก็เส้นไดเรกติกนะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาตอนปลาย ม สี่ ถึง ม หก รูปแบบพาราโบลามีสองแบบครับ แบบที่หนึ่ง y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สี่ c วงเล็บ x ลบ h อันนี้แกนสมมาตรจะขนานแกน x หรือแนวนอนนะครับ กราฟที่ได้จะเป็นกราฟเปิดขวาเปิดซ้าย ถ้า c มากกว่าศูนย์กราฟเปิดขวาตะแคงขวา ถ้า c น้อยศูนย์กราฟเปิดเปิดซ้ายตะแคงซ้ายนะครับ ส่วนถ้าขึ้นได้ x ลบ h ยกกำลังสองกับ สี่ c วงเล็บ y ลบ k แกนสมมาตรขนานกับแกนตั้งหรือแกน y นะครับ กราฟที่ได้กราฟ หงายกับคว่ำถ้า c มากกว่าศูนย์กราฟหงาย c น้อยกว่าศูนย์กราฟคว่ำนะครับ มาดูหลักการคิดสักนิดหนึ่งครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้ ถ้าแกนสมมาตรขนานแกน x ขนาดแกน x แกนนอนนะครับ สมการขึ้นในตัวนี้ครับ y ลบ k ยกสองนะครับ ถ้าแกนสมมาตรขนานแกนนอนนะครับ ขึ้นใน y กำลังสองนี่เองครับ จุดยอดหรือจุดศูนย์กลางอยู่ที่ hk อันนี้เหมือนกันนะฮะ จุดโฟกัสอยู่ที่ h บวก ck สังเกตนะครับ ขนาดแกน x ค่า x เปลี่ยนแปลงพันโฟกัส h บวก c ถ้าไดติกเป็น x เท่ากับ h ลบ c ให้สังเกตนะฮะ ไดติกเป็น x เท่ากับ h ลบ c ถ้าโฟกัส h บวก c ต่อไปถ้าแกนสมมาตรขนานแกน y หรือแกนตั้ง เราใช้ตัวนี้ครับ นี่ครับ x ลบ h ยกสองนะครับ จุดศูนย์กลางอยู่เหมือนกัน hk โฟกัสอยู่ที่ h แล้ว k บวก c ค่า y จะเปลี่ยนไปนะครับ แกนตั้งนะครับ ค่า y เปลี่ยนไป แต่ไดติกคือ y ลบ k ลบ c ให้สังเกตน่าจะสอดคล้องกันนะ โอเคนะครับ อ่าแล้วเราเข้าสู่บทเรียนกันดูครับ หาจุดยอด จุดโฟกัส นะครับ สมการเส้นไดเรกติก และ จงเขียนกราฟพาราโบลาจากสมการที่กำหนดให้ ก็คืออะไรครับ x กำลังสอง บวกแปด y เท่ากับศูนย์เราก็เริ่มต้นก่อนครับทำไงครับ ย้ายข้างครับ เป็น x กำลังสอง เท่ากับลบแปด y เสร็จแล้วครับ เข้าสูตรนี้ครับ นี่ครับใช้สูตรนี้เลยครับนะ สูตรนี้นะ กับอันนี้ x ลบศูนย์ยกกำลังสองเท่ากับสี่คูณ c สี่ต้องเป็นลบสองลบสองคูณสี่เท่าแปดอันนี้ก็ y ลบศูนย์ครับ เราก็ได้ เป็น x ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสี่ คูณลบสอง คูณเล็บ y ลบศูนย์นะครับ นี่ครับขึ้นได้ x กำลังสองครับแสดงว่า แกนสมมาตร ขนานแกน y ครับนี่ครับ แกนสมมาตร ขนานแกน y ถูกไหมครับ แกน y ก็แสดงว่าจุดศูนย์กลางที่ศูนย์ ศูนย์ตรง ต่อไปโฟกัส h คือศูนย์ k คือศูนย์อันนี้ k บวก c c ได้ลบสอง ศูนย์ลบสองได้ลบสองครับนี่ครับต่อไปไดเรกติก y เท่ากับ k ลบ c ตรงนี้ทำไมได้ได้สองครับนี่ครับ y เท่ากับ k k คือศูนย์ ลบ c คือลบสอง ลบเจอลบได้อะไรครับได้บวก นี่ครับ ทันไหมครับ มาหนึ่งที่มาว่าไดเรกติกคือ y เท่ากับสองนั่นเอง โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูกราฟครับดูกราฟประกอบที่ได้ นี่ครับกราฟ เห็นไหมฮะจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ จุดโฟกัสอยู่ที่ศูนย์ลบสองนะครับโฟกัสศูนย์ลบสองนะครับ เอาลบไปออกก่อนได้ชัดเจนนะ ไดเรกติกคือเส้นตรง y เท่ากับสองนะครับเส้นสีแดงเส้นเส้นไดเรกติก โอเคนะครับ ทันนะครับ สอง x ลบ y กำลังสองเท่ากับศูนย์เราก็ย้ายข้างครับเป็น y กำลังสองเท่ากับ สอง x นี่ครับ y กำลังสองกับ สอง x อ่าขึ้นใน y กำลังสองเราก็ใช้ตามสูตรครับ โกสูตรมาใช้นะครับ ให้ไวๆสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวไม่เกี่ยวออก y ลบ k ยกกำลังสองก็คือ y ลบศูนย์ยกกำลังสอง สี่ c ตอนนี้เป็นเลขสอง c ต้องเป็นหนึ่งส่วนสองถูกครับหนึ่งส่วนสองคูณสี่ได้สอง นั่น c ก็คือหนึ่งส่วนสองหรือ ศูนย์จุดสอง x ลบศูนย์ครับ นี่ครับได้ละ ขึ้นใน y กำลังสองนี่ครับ แสดงว่าแกนสมมาตรขนานแกน x แกนสมมาตรขนานแกน x นะครับให้จุดยอดที่ศูนย์ ศูนย์นี่ครับศูนย์ ศูนย์แล้วก็ใส่ครับ จุดโฟกัสอยู่ที่ ศูนย์บวก ศูนย์จุดห้า c คือ ศูนย์จุดห้า นะศูนย์บวก ศูนย์จุดห้า ก็ได้ ศูนย์จุดห้า ส่วน k ก็ได้ศูนย์ ต่อไป ไดเรกติก x เท่ากับ h ลบ c h คือศูนย์ c คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์ลบ ศูนย์จุดห้า ได้ลบ ศูนย์จุดห้า นี่ครับ ทันไหมครับ อ่าเดี๋ยวเขียนนี้ก็ได้ครับเห็นชัดเจนนะ c คือ ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวผมปรับนิดนึง นี่ครับทันนะ จุดย่ออยู่ที่ศูนย์ จุดโฟกัสอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ค่า c คือ ศูนย์จุดห้า โอเคครับตามนี้อ่าให้ดูกราฟครับกราฟครับ นี่ครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ จุดโฟกัสอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ไดเรกติกคือ x เท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า นี่ครับเส้นสีแดงเส้นไดเรกติก โอเคนะครับนี่คือกราฟเขาเรียกว่ากราฟเปิดขวาตะแคงขวานะ ตะแคงขวา x ลบ y กำลังสองบวก สี่ y ลบสองกับศูนย์อ่าเราจัดครับเอา y กำลังสองเป็นหลักครับย้ายฝั่งขวามือเป็นบวกก็เป็น y กำลังสองลบ สี่ y ถูกไหมครับ y กำลังสองลบ สี่ y เท่ากับ x ลบสอง เราสลับใหม่นะได้ y กำลังสองลบ สี่ y เท่ากับ x ลบสองถูกไหมครับ อ่า ตามสูตรนะสูตรนี้ครับต้องเข้าสูตรนี้นะคราวนี้ ก่อนทำครับทำตรงนี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ตามนี้ครับ นี่ครับหน้ากำลังสองบวกลบสองคูณหน้าคูณหลังหน้าคือ y นะ บวกหลังสองอันนี้คือลบสี่นะครับก็แสดงว่า หลังก็เป็นสอง สอง สองเป็นสี่อันหลังคือสองนะครับ แล้วก็ใส่ นี่ครับ เพราะเมื่อหลังเป็นเลขสอง สองลองสองได้สี่เราใส่สี่เข้ามาเราใส่ทางซ้ายและขวาใส่ด้านซ้ายข้างขวาค่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเป็นสมการนะครับใส่สี่ด้านซ้ายตรงนี้แล้วใส่ด้านขวานี่ค่าจะเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเข้าสูตรรวบเป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับ ก็กลายเป็นหน้าคือ y หลังคือสอง y ลบสองเท่ากับสองเท่ากับ x บวกสอง ฐานนะครับ อ่าต่อไปจัดเข้ารูปนี้ครับ สี่ c แสดงว่า c ต้องเป็นอะไรครับหนึ่งส่วนสี่เพราะหนึ่งส่วนสี่คูณกับสี่ได้หนึ่ง นะครับ นี่ครับ c c c คือหนึ่งส่วนสี่นะครับ ฐานนะครับสี่คูณหนึ่ง สี่ก็ได้หนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งคูณ x บวกสองเหมือนเดิมครับ โอเคครับอ่า ต่อไปครับ อ่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่อะไรครับตรงนี้นะจุดศูนย์กลางอยู่ที่ h คือ ลบสอง k คือสองถูกไหมครับอ่า ดูอีกนะ h คือลบสอง เราบวกให้ดูนะ k คือสอง อ้าว k คือสอง c คือ ศูนย์จุดสอง จุดย่อยที่ลบสอง สองเห็นไหมครับ h คือลบสองตรงนี้ครับ h คือลบสองลบจะลบไปบวกนะ ของเดิมเป็นลบนะนั่น h คือลบสอง k คือสองเนี่ย k คือสองครับ ต่อไปจุดโฟกัส อ่าตามนี้ครับ ขึ้นด้วย y กำลังสองแกนสมมาตรขนานแกน x นะครับขนานแกน x นะครับโฟกัสคือ h บวก c h ก็คืออะไรครับ h ก็คือลบสอง h คือลบสองนะลบสองบวก ศูนย์จุดสองห้า เหลือลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ทันนะครับ อ้าวดูนี่นะตัวนี้ครับมาใหม่ h บวก c ค่ะ h มันคือลบสอง c มันคืออะไรครับ ศูนย์จุดสองห้า นี่มันถึงได้ลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ลบนะ นะครับ h ลบ c ก็คือลบสอง ลบออก ศูนย์จุดสองห้า ก็กลายเป็นลบ สองจุดสองห้า นี่นะครับ กราฟนี่ครับเดี๋ยวก็ปิดนี่ก่อนครับอ่านี่ครับ นี่คือกราฟของมันนะ กราฟ h คือลบสอง k คือสองนี่ครับนะ นี่ครับ h ลบสอง k คือสองจุดศูนย์กลางอยู่ที่นี่นะอันนี้คือ ไดเรกติก ไดเรกติกนะครับโอเคนะครับลบ สองจุดเท่าไหร่ครับสองห้าใช่ไหมครับที่ทำมานี่ครับ x เท่ากับลบ สองจุดสองห้า เส้นสีแดงนะครับ โอเคครับ x กำลังสองลบ แปด x ลบ แปด y บวกแปดเท่ากับศูนย์นะครับ ทำไงครับ ก็จัดรูปใหม่ครับเป็น x กำลังสองลบ แปด x เท่ากับเท่ากับ แปด y ลบแปดครับเราจัดรูปครับนี่ครับ x กำลังสองลบ แปด x เท่ากับ แปด y ลบแปด ทันนะครับ ต่อไปเหมือนเดิมครับใช้กำลังสองสมบูรณ์นะครับที่ครูเคยบอกมานี่ครับ แปดเกิดจากสองคูณสี่ แสดงว่าสองหน้าหลังนะครับก็ สองคูณ x หลังคือสี่นะครับของนี่คือสี่ หลังกำลังสองก็คือสี่กำลังสอง เมื่อเราใส่สี่กำลังสองมาใส่ทางขวาด้วยก็เป็นสี่กำลังสองเหมือนกันตรงนี้ทันนะครับนะครับใส่สองข้างนะครับค่าจะไม่เปลี่ยนแปลง เสร็จแล้วก็รวบครับ เป็น x ลบสี่ตามสูตรนะ x ลบสี่ทั้งหมดยกสองเท่ากับ แปด y อันนี้สี่ สี่สิบหกบวกแปดครับ ครับ ต่อไปดึงแปดมาข้างหน้า มาข้างหน้าตรงนี้ครับแปดก็เกิดจากสี่คูณสองทันไหมครับพอดีเลยสี่คูณสอง y บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้น นี่ครับ จุด ยอดอยู่ที่ สี่ลบหนึ่งเห็นไหมสี่ลบหนึ่ง จุดโฟกัสอยู่ที่สี่ หนึ่ง ทันไหมครับอ่าให้ดูตารางนี่ครับช่วยนี่ครับ จุดยอดที่สี่ลบหนึ่งจุดโฟกัสอยู่ที่สี่ หนึ่งค่า c มันสองนะครับไดเรกติกคือตรงนี้ครับในเส้นนี้ครับก็คือ อะไรครับ y เท่ากับลบสาม ทันนะครับ อันนี้เรียนหาเองได้นะครับ y ก็ y เท่ากับลบสามคือเส้นไดเรกติกนะครับ โอเคครับ ห้า y กำลังสองบวก สี่ y ลบ สิบหก x บวกแปดสี่กับศูนย์อ้าวเรากำลังสองเป็นหลักครับก็เป็น y กำลังสองบวก สี่ y เท่ากับ สิบหก x บวกลบแปดสิบสี่ ถูกไหมครับ สิบหก x ลบแปดสิบสี่เสร็จแล้วตรงนี้เติมสี่เข้ามาซ้ายและขวาเพราะอะไรครับตามสูตรนี้ครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังอันนี้คือสองถูกไหมครับสองคูณหน้าหน้าคือ y สอง y คูณสองได้ สี่ y งั้นตัวหลังคือเลขสองนะครับ หลังเป็นเลขสองเมื่อเป็นเลขสองตรงนี้อันนี้สี่นี่คือสองกำลังสองก็คือหลังกำลังสองนะครับ แล้วรวบครับเป็น y บวกสองทั้งหมดยกสองเท่ากับ สิบหก x ลบแปดสิบ เสร็จแล้วดึงสิบหกออกมาก็เหลือ x ลบห้า สิบหกเกิดจากสี่คูณสี่ พัน c คือสี่ถูกไหมครับ c คือสี่ พันจุดศูนย์กลางอยู่ที่ห้าลบสอง ถูกไหมครับเดี๋ยวผมปรับก่อน จุดศูนย์กลางอยู่ที่ห้าลบสอง ส่วน c คือสี่ อ้าวคุณดูกราฟนะครับ ขึ้นใน y นะ นี่ครับ นะครับจุดยอดอยู่ที่ ห้า ลบสอง อ่ะคุณชมนะ จุดยอดที่ห้าลบสองตรงนะ จุดโฟกัสตรงนี้ครับ เก้า ลบสองถูกไหมเก้าลบสองค่า c เป็นสี่ ไดเรกติก อ่า x เท่ากับนะครับ h ลบ c h คืออะไรครับ h คือห้า c คืออะไรครับ c คือหนึ่ง นี่ครับ ไอ c คือสี่ครับพันห้าลบสี่ได้หนึ่งก็ตอบเส้นติดคือ x เท่ากับหนึ่งคือเส้นสีแดงครับตรงนี้ครับ โอเคไหมครับอาจจะสับสนนิดนึงทบทวนดูอีกรอบนะครับสำหรับวันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ